อร่อย อ๋อรู้แล้ว เละแน่บอกเลย ฝากดูด้วยนะคะทุกคน เราจะไปถึงหนึ่งล้านซับกัน ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้กินกับแก้ว กินมาม่าต้มค่ะสองซองเลย เลิกงานมาแบบเหนื่อยๆ กินเลยสองซองนะทุกคน ขอชิมคำแรกก่อนเลยละกัน อันนี้แบบอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ เป็นหมูสับกับผัก อืม โอเค ขอมะนาว ก็เปรี้ยวเผ็ด เลิศเลิศปังปัง หมูนะ สับ แต่ไม่สับ หมูสับแต่ไม่สับ คือสับแล้วนะทุกคน อือหือพริกมะนาวเข้ากันเลยอ่ะ เผ็ดเปรี้ยวเข้ากันเลยอ่ะ โอ้ ว้า หืมร้อน อร่อยอร่อย อยากจะกินพริกด้วยนะ อ๋อรู้แล้ว ลืมใส่ไข่ กินมาจนจะหมดชามแล้วเนี่ย เวลาเลิกงานมาเหนื่อยๆทุกคนทำอะไรกินกันคะ หรือว่าซื้อกิน ฝากดูด้วยนะคะทุกคน เราจะไปถึงหนึ่งล้านซับกัน อืม
A few moments later.
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ ความทรงจำเต็ม เมมโทรศัพท์เต็มมาก หอยฉันกินอยู่ดีๆนะ ฉันไปจัดการมา น่าจะได้อีกแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปจัดการมันต่อ ขอกินให้มันอิ่มก่อนละกัน เหนื่อยเลยอะ ทำไมเมมโทรศัพท์มัน เก็บอะไรได้น้อยจัง ร้อยยี่สิบห้าจิกปะ ถ่ายแล้วก็ลบ ถ่ายแล้วก็ลบอยู่อย่างเงี้ย เบื่อมาก แล้วเต็มไวมากอะ แล้วไม่รู้จะลบอะไรแล้ว คือแบบว่าในโทรศัพท์คือมีแต่รูป เมื่อวานเนี่ยไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปบล็อกที่ผู้เห็นน้องก้ามา แล้วยังตัดไม่เสร็จเนี่ยจะให้ลบยังไงก่อน ต้อง สั่งแฟลชไดรฟ์มา อย่างนี้เนาะ แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ในนั้น อืม พริก เดี๋ยวจะเปิด เปิด เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรนะ แบบว่าทำอาหาร เดี๋ยวจะมาทำอาหารเป็นครั้งแรก แล้วให้ทุกคนช่วยแบบฝึกสอนไปด้วยกัน ให้ทุกคนเป็นครู เอาหนูใส่อันนั้นใส่อันนี้จะถูกไหม ทำข้าวเย็นเนาะ จะเปิดคลิปทำอาหารแบบว่า คือทำงูปลาไปอย่างนั้นนะไม่รู้อะจะกินได้ไม่กินได้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน อยากให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อ เอ่อ ชื่อคลิปปะหรือว่าชื่อเรื่องชื่อตอนอะไรสักอย่าง แบบเป็นเรื่องยังไงดี ทุกคนคอมเมนต์บอกได้เลยนะแล้วหนูจะมา เราจะมาเล่นครัวกันที่นี่ เละแน่บอกเลย เมนูอะไรทุกคนสามารถเสนอมาได้หมดเดี๋ยวหนูจะทำ ทำตามสูตรที่ทุกคนบอก ใครมีอะไรแนะนำคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราจะมาลองทำอาหารเป็นครั้งแรกกัน ปกติหนูก็ทำกินอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น สุกี้แห้ง ราดหน้า แต่หนูก็ทอดไข่เป็นนะคะ ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ทำเป็นหมดนะทุกคน ไม่ใช่ว่าทำไม่เป็น ข้าวผัด เออ ได้อยู่ เมนูง่ายๆทุกคน ส่วนทอดเนี่ย ทอดหมูทอดไก่เนี่ย บางครั้งมันก็แบบไหม้ บางครั้งมันก็แบบว่าไม่สุกข้างใน มีเมนูอะไรที่ทุกคนแบบว่าถนัดมือหรือว่าแบบทำบ่อยๆแล้วมันอร่อยสูตรนี้แหละอะไร ทุกคนแนะนำหนูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เพราะว่ามิมจะเต็มแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ